นะคะต้องขอสวัสดีกันในสู่เกม Minecraft นะคะ อยู่กับเฟซจงเองวันนี้ก็จะมาเล่น <laughs> จะมาแจก Texture Pack กันนะคะ Texture Pack ที่ชื่อว่า FCJ_papercutout นะคะ เอามาจาก Paper Cutout นะคะ เพราะว่า มีน้องบอกว่า มันเป็น Texture Pack จริงๆมันเป็น Texture Pack ที่เป็นยังไงอะแบบสวยงาม แต่นี้เราเอามาเป็น PVP กันนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากให้เปลี่ยนเป็นอันไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทำได้หมดนะ โอเคไปเริ่มเลย นะคะ ในส่วนของ GUI ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปภาพ โอเค เราไปดูกันต่อ นี่คือแร่นะคะ ชุดกันบ้าง นี่ชอบแร่ไดมอนด์มากสวยมาก นี่นะคะ ไฟ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค เราไปดูดาบกันต่อเลยนะคะ เราเร่งรีบมากกว่านี้ ไม้ ทอง หิน นะคะ ก็เฟซก็เปลี่ยนสีตามสไตล์ของเรา นะ เราไปดูธนูกันต่อ ธนูนี้เฟซเปลี่ยนเองนะ ลองดูดีด้านข้างเห็นปะ อ่ะ มันก็จะมีแอนิเมชันนี่ โอ้ ช่างมัน เหมือน เปลี่ยน เลยนะ ไม่ได้เปลี่ยน particle นะคะ เดี๋ยว โอเค อันนี้นะคะก็จะเปลี่ยน รูปแบบ เนื้อเพร์ลแล้วก็ไฟ นะคะ ไปดูกันต่อ อันนี้เป็นแอปเปิลทองนะ น้ำก็เปลี่ยนเป็นแบบสีใสนะคะ เห็นได้ชัด อันนี้ก็เป็นแบบ นี่ก็จะเป็น Anvil นะคะ จึ๊บจึ๊บ โอเค อันนี้ก็เป็นเตียงนะคะ ปึ๊บ โอเค เรามาดูส่วนในน้ำบ้าง ในน้ำตอนนี้นี่ก็จะเป็นแบบใสอย่างนี้นะคะ โอเค ลาวาก็แบบเดิม เราลอง โอเค อันนี้ particle ก็จะเป็นแบบธรรมดา นะ ไม่มีอะไรพิเศษมากมาย โอเค ตอนกลางคืน นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนตอนเช้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากโหลดนะคะ ก็ลองโหลดใต้ description เลยนะคะ ก็ วันนี้ก็รีบมานิดนึง โอเค นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้ ทำคลิปอื่นๆออกมาก็ ลองเมนไว้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ว่ารอบหน้าเนี่ยเราจะมาแจก texture pack อะไรนะ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ